ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ.
น่า ຫົດໄດ້
ຫົດໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ແຮງແລ້ວບາດນີ້ ລົມໜາວມາອີກແລ້ວ.
ລົມໜາວມາອີກແລ້ວ. ປາດ ນ້ອງໂຕໂນ່ຍິ້ມຂະໜາດເລີຍ. ຜູ້ສາວລົງມາຫາ ຜູ້ສາວເມືອເລີຍ. ເອີ ຜູ້ສາວເມືອເລີຍ. ຍອມຮັບວ່າເປັນຜູ້ສາວອີກໄດ໋. ສາວຈ່ອຍບໍ? ມາເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ມາຫຼິ້ນ.
ສາວຈ່ອຍລົງມາພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເມືອແລ້ວເດ້ ມື້ກີ້ນີ້ເຫັນກາຍໄປມື້ກີ້ນີ້. ນ້ອງໂຕໂນ່ມາພໍດີທັນຜູ້ສາວມາ. ເຂຍຫຼ້າວ່າຜູ້ສາວໂຕມາ ສາວຈ່ອຍນະ ເພິ່ນວ່າ ແລ່ນເຂົ້າໄປຫາອີກ. ເວົ້າກັນຢູ່ເຂົ້າໄປມື້ກີ້ນີ້. ຫົດເຮັດຫຍັງອັນນີ້ ມັນຊຶມຢູ່ແລ້ວເຮີ້ຍ. ມັນໄດ້ກິນຢູ່ອັນນີ້. ຍາມເຊົ້າໆພາກັນຫົດຕົ້ນໄມ້ກັບນ້ອງໂຕໂນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ນໝາກມ່ວງ ຕົ້ນທຸລຽນ ແລ້ວກໍໄຜ່ ພວກກໍໄຜ່ກໍເຂຍຫຼ້າກໍເປີດໃສ່ຢາງ ເປີດນ້ຳໃສ່ຢູ່ຕະຫຼອດ. ເອີ ມື້ນີ້ນັ້ນໃດ. ໝາກມ່ວງກຳລັງເປັນຍອດໂຕນີ້. ອັນນີ້ໜ້າຊິເປັນໝາກມ່ວງກິໂລເນາະ ພໍເບິ່ງຈາກໃບມັນນີ້ ໝາກມ່ວງໂລທີ່ເຂົາຈະວ່າ ເພາະໃບມັນໃຫຍ່. ມີປະມານສອງສາມສາຍພັນໝາກມ່ວງໃນສວນນີ້ເນາະ. ຫົດແລ້ວນີ້ນະ ໂຕຫົດຢູ່ເລີຍ. ຫົດແລ້ວນີ້. ອັນນີ້ຊິເປັນເບ້ຍຜັກອີ່ຕູ່. ປາດ ເຮັດແຮງແທ້ເວີຍ ມັນບໍ່ຖອນຂຶ້ນຊະບໍ່ເຮີ້ຍ. ຟູ
ມັນຈັ່ງລ້າງຂີ້ດິນອອກ.
ຮາກມັນຊິພົ່ງຂຶ້ນໝົດຊະ.
ມັນຕ້ອງແຍກແບບນີ້.
ນີ້ເດ້ ຊຸມນີ້ເດ້ຊະ ໝາກພິກນີ້.
มันสิจับอยู่บ่ป้าลุง หมากม่วงนี่เนาะ หมากม่วงแอปเปิ้ลบ่อันนี้ นี่กำลังเป็นหมากน้อยๆ มันสิจับให้อยู่บ่น้
อ สิสุกแล้วบ่ซิดเนาะ
มันสิจับอยู่เนาะ
แดง จับ
มันเป็นอันนี้เด้ คันหมากม่วงแอปเปิ้ลนะ มันก็สีคือแอปเปิ้ลน่ะเด้
น่ะ มันแดง
หมากมันก็ใหญ่เด้ ส่ำ
ส่ำกำปั้น
เออ ส่ำกำปั้นนี่ มันก็สิเป็นสีแนวนี้เด้ เอาแนวมันแนวนี้
สีแดงเนาะ คือสุก
ปิดน้ำให้แน่เฮ้ย ให้มันไหลตัวน่ะแฮงบัดนี้ เฮาสิไปหดกอไผ่ เปิดน้ำไว้อยู่แต่ว่า โตบ่ได้เปียงน้ำเข้าสวนบ่
บ่ได้หดหยังมื้อวาน
บ่ได้หดหยังเลยบ่วาน
เฮ็ดกับหมากกะโคกค่ำแล้วก็เมือ
เออ
มื้อนี้ได้สิหด
มื้อนี้บ่
มีบ่ามื้อ มีบ่บ่า
มีบ่ามื้อ มีบ่บ่า
ลางเทื่อกะ
เทื่อก็หดติดต่อ ลางเทื่อก็เว้นระยะห่าง
ป้าด โตดำน้อง 10 ปีก็บ่ 10 ปีก็บ่อันนั้น
บ่หยัง
10 ปีก็บ่เตะ
โอ้ย มันก็ล้นแล้ววะ
มันบ่ยามฝนตกพุ้นเนาะ
แนวมัน เว้ากันแนวใด สินัดกันไปหากันอยู่ไสอันนี้
ฮะ
กับสาวจ่อยสินัดกันไปหากันอยู่ไส
นัดกัน
เออ
ปัจจุบันนะ ห้อยปะ
บัดบุญนะ
เออ
<laughs> ใช่ว่าเพิ่นสิลงกรุงเทพฯ บ่ได้ถามบ่
จัก บ่ได้ลงดอกเพิ่นว่า แม่นบ่จัก บ่ได้ลง
คือว่าเห็นเฮ็ดบัตรเห็นเนาะ
เออ
เฮาเห็นเพิ่นนั่น
บัตรดำ
เออ โพสต์รูปลงพาสปอร์ต เฮ็ดพาสปอร์ต เห็นโพสต์ลง
ไปเที่ยว
ฮะ
ลงไปเที่ยว
ลาวสิไปเที่ยวบ่ จักว่าแม่นบ่จัก เมื่อกี้นี้เพิ่นมาเอาของพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อของจากฮ้านสีเขียวให้เพิ่น เพิ่นก็ลงมารับของ พอดีมาเจอผู้บ่าวน้อยเพิ่นอีก น้องโตโน่ก็เลยยิ้มบ่หุบเลย มีแฮง
กกบักเขียบ
โตอย่าไปลกถิ่มติ ไปเขิน ว่าสิไปลกกกหมากเขียบถิ่ม เอาไว้ จักหน่อยมันเป็นหมาก เอาไปบ่มกินแซ่บก็ได้
หาจับงัวดีกว่า
อย่า โอ้ จับบ่ได้ดอก จักมันอยู่ไสเฮ้ย มันก็เลาะไปเล่นเรื่อยๆ มันเลาะไปหากินหยอกกินหญ้า
จับควายซะ
ควายยังกระเต็กไปแต่เช้า
กกหมากชมพู่
กกหมากชมพู่
น่ะหอมคือหมากมันเนาะ แล้วว่าใบบักม่วงหอมคือใบบักม่วง มันได้
หดคู่มื้อพี่น้อง เริ่มแตกงอกแล้วแหละ เริ่มแตกอันแหนงแตกอันอะไรนี่เห็นบ่ แหนงก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว เฮาหดคู่มื้อ มันก็เริ่มใหญ่ขึ้น จูบน้ำใส่ข้าวโพดกับน้อง บกอยู่แล้วป้าเอ้ย บ่เหลือ
บ่ หาลงเบิ่งมันเลิกปานใด เจ้าลง สบายดี สบายดี
โอ้ ปิ้นทางแตกมาอีกแล้วโนโน่เฮานี่ จูบใส่ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย ตะกี้จูบใส่หนองนั่น มาหนองนี่จนล้น แป๊บเดียวแห้งหมดเลย <laughs> ปะ เข้าไปเบิ่งอยู่ในปะ โน่ เข้าไปเบิ่งอยู่ในปะ น้ำหลายส่ำใดล่ะ เคิ่งแล้ว พุ้นไปเข้าทางพุ้น อย่าไปหาลอด
มาเบิ่งลอดคันนาน่ะ ขาด
คันนาขาดเคิ่ง
เอาไว้ในกระโตคันนา
โตไว้ในไสเดี๋ยวนี้
โตคันนาสอดพุ้น
เออ เอาโลดนะ ย่านแต่มันบ่ขาด
ขาดแล้ว
สูบใส่ไฮ่เดียวนี่บ่
เออ สองไฮ่ จูบแต่น้ำบ่ หนองบก
มันจัง
ทั่วเบิดโลด
มันจังบ่ได้จูบบ่
เอ้ย น้ำโซล่า โซล่าเซลล์ โอ้ย น้ำออกบ่ เอากระถังมานะ
ใสขนาดเนาะ
คักอีหลี
เดือนหนึ่ง เปิดใส่เดือนหนึ่งพอดีเล่นได้
ยังนี่เดือนหนึ่ง
นั่นแหละพอดีลอย
พอดีเอาหัวชุบกับชุบ แม่ลงทาง
เดี๋ยว มื้อใดสิเก็บข้าวโพดโตนี้โน่
มาเก็บลองเบิ่ง เก็บเอาไปปิ้งกิน
เก็บเอาไปปิ้งกินบ่ โตนี้พี่น้องที่จูบใส่เนาะ
เฮาเก็บนี่ เฮาสิปั้นสุก
ปั้นสุกเฮ็ดหยังล่
ะ เด้ เด้
มาเบิ่ง ไส เออ ดึงกลับ ดึงกลับ เออ พอ พอ ดึงไว้อยู่หม่องบ่มีต้นข้าวโพดพู้นโน่ พอแล้ว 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 สายมันสิพับ เฮ็ดไวๆ สายมันพับนะ เฮ็ดคืนแน่ ปงไว้อยู่แจพุ้น มันจั่งบ่มีข้าวโพดนะ เออ นั่นแหละ จักหน่อยก็เต็มดอก บ่พอ 20 นาทีดอกเนาะ
เอาว่า 1 ชั่วโมง
โอ้ย 1 ชั่วโมงได้ จูบเฮาก็ได้ 5 นาที น้ำสิล้นแล้ว บ่พอ 20 นาทีดอก โอ้ มันสิเต็มเลย เย็นบ่น้ำ เย็นเนาะ เฮาว่าเนาะ คันแม่นลงนี่หนาวหนู
เย็น
เย็นอีหลีโล
เบิ่งงูบ่สิ
งูใส่อีก หมากโม หมากโมใหญ่ โอ้ย หมากโมใหญ่อีกแล้ว สุกแล้วบ่
ปาดบ่
บ่
ได้หน่อยอยู่ได้
ปาดนี่หมากโมดิบ ให้มันสุกก่อน ส่ำนี้บ่แล้วมันก็สุกได้นี่นะ
ตัวนี้สุกแล้ว
สุก
ว่าบ่อยากไปแล้ว
อย่าต้องมันติ อย่าต้องมันติ มันสุกนี่แหละหมากอันนี้นะเฮ้ย
ฮะ
แคนตาลูปนี่มันสุกแล้วบ่
มาสิพากิน
ตัวใดสุก
นี่มาเบิ่ง
คือน้อยแท้คันสุกก็ได้ ไปเคาะอยู่มันก็เน่าหมดแล้ว
นี่ ตอนนี้หนอนกินก่อนแล้ว
หนอนกินก่อนคน ผู้บ่ได้ปลูกเพิ่นมากินเนาะ ผู้ผ่าตั้ง ผ่าตั้งก็จนดอก
บ่ว่าแต่ดอก นี่ นี่สูตรหน่อยหนึ่งก็ค่ะ
เออ ข้าวโพด บัดโตนี้มันคือใหญ่แล้วซะ
โอ้โหเนาะ
โตนี้มันถืกฝุ่นหลายบ่ มันคือใหญ่ล่
ะ บ่ โตใหญ่เลย
เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง
บ่อนคุมฝุ่นเด้
เนาะ คุมฝุ่นมันก็เลยใหญ่ไว
สักขึ้นจุกตัว ซุมนั้นแฮงจนเป็นหมากแล้วบัดนี้
<laughs> จักสิใหญ่บ่ใหญ่บ่ จนเป็นหมาก เฮาได้สะออนแต่หมากอึนี่มันหลาย
เฮาสะออนแต่หมากกะตะลุก
เออ เขาเจ้าให้ปิดใบมันออกบ่เฮ้ย หมากอึนี่
คันแม่นเฮานี่เอา จักตัดหญ้ามาตัด
หมากอึหลาย หลายอีหลี หมากอึนี่เต็มพี่น้อง มีแต่หมากใหญ่ๆ ข้าวโพดกะ โอ้ งามอีหลี เรียงกันไล่ซ้ายเลย โอ้ บาดนี้ผักเริ่มใหญ่เลยเด้อทางนี้กะโน่ แต่กี้ว่าผักน้อย บาดนี้มันก็เริ่มใหญ่เด้ทางนี้
มื้ออื่นมื้อฮือนี่เก็บได้
แม่นบ่
หมอยมันป่ง นี่ คันแบบแนวนี้หักออกว่าซี่
นี่คือ มันบ่ใหญ่ แนวนี้คือบ่หักออกซะ อย่าเฮ็ด ไป มันบ่ใหญ่บ่เฮ้ย คันบ่หักออก มันบ่แม่นมันบ่ใหญ่ เขาว่ามันบ่มีใน มันบ่มีเมล็ดมัน
เป็นแค่วง
เออ
หาเลาะเบิ่งหมากที่ใหญ่ เอาสิ เอาสิพามาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เบิ่งทางอีก
หมากข้าวโพดออกในดอก
ไส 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 หมากข้าวโพดออกในดอก เออ ข้าวโพดออกในดอก
นี่มาสิ มาเบิ่ง
ป๊าดโธ่
มาเบิ่งดู น่ะ เฮาบ่ได้จับใส่เลยนะ
เออ แม่นบ่เนาะ
เออ นี่เบิ่งแน่ดิ ออกใน
เออ พี่น้องเบิ่งแน่
ออกเลย
นี่มันคือหักซะ
จัก
เบิ่ง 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 เฮาสิจับ จับ จับดู เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ แปลกอีหลีพี่น้องเบิ่งแน่ บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เออ เฮาก็บ่เคยจักเทื่อ นี่มัน
มันมาออกในอัน ออกในดอกมันพี่น้อง เฮาก็พัดแต่เกิดเฮาก็เห็น
เฮาก็คือกัน
เออ
น่ะ
นี่
บ่เคย
บ่ได้มาผูก บ่ได้มาติด บ่ได้มาหยังเลยพี่น้องเอ้ยนี่
น่ะ น่ะ
ในดอกมัน แต่ว่าจักอิหยังเฮ็ดมันก็เลยหัก ข้าวโพดออกในยอดในดอก พี่น้องเบิ่งแน่ เคยเห็นบ่
หายากเด้
หายากเด้เนาะ แปลกอีหลี
แซ่บพร้อมเลย
จับเบิ่งดู จับนี่ โตกินเบิ่งแหละ
ยัง
เออ ของแปลกพี่น้อง ของแปลก
หมากข้าวโพดแปลก
ออกในดอก ออกในยอดแบบนี้เลยนี่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง แต่มันหักอันนี้นะ
บ่หวานขนาดว่าสิ
ซิมเบิ่งเลยบ่เฮ้ย โตเห็นแต่เหิงเลยบ่นี่
เห็นหว่างมื้อวานนี่
เออ โตบ่มาหักออกนี่ซะ
เฮาย่างเลาะไปเลาะมา
แปลกเนาะ
ลุงเห็น เห็นกับลุง
หรือว่าพี่น้อง FC อาจสิเคยเห็นก็บ่ฮู้เนาะ แต่เขยหล่านี่บ่เคยเห็นอีหลี
เฮาก็บ่เคยเห็น
เออ เฮาก็เห็นมื้อนี้เด้ แต่เก่ามันก็มีแต่มันอยู่แนวนี้เนาะ นี่ ข้าวโพดปกติมันก็ต้องอยู่แบบนี้ อยู่ตามลำมัน อันนี้แบบว่าอยู่ในยอด อยู่ในดอกเลย
น่ะ น่ะ เบิ่งแน่น่ะ เอ็นยังเอ็นเดียว
เออ ยังเอ็นเดียว
มันหักนั่นน่ะ นี่ มันหัก
แต่ก็มันก็บ่มีกาบเลยบ่เฮ้ย
<laughs> เออ บ่เลย
มันเป็นแนวนี้เลย
เออ มันเกิดตามดอกมันบ่จัก
แล้วมันก็บ่มีกาบติเนาะ
นี่ น่ะดอกมันนี่
แปลกอีหลีเฮ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่มีกาบพร้อม
เออ บ่มีกาบ ออกในดอก กินได้บ่หนู
กินแซ่บ
แซ่บ คือบ่ไปจี่กินซะ
เฮาบ่มักจี่
เออ กินสดๆโลดเนาะ เออ ล้านต้นสิมีอยู่ต้นหนึ่งบ่ หรือแนวใดพี่น้องเม้นมาบอกได้เด้อ ไผเคยเห็นเนาะ เขยหล่านี่บอกเลยว่าเฮาก็เคยเห็นนี่แหละ ข้าวโพด
เฮาก็คือกัน
ออกในดอก นึกว่าโตโน่เว้าเล่นซะดอก จับนิ่งๆนะกว่าเฮ้ย
เออ
นึกว่าน้องโตโน่เว้าเล่นมาแล้วบัดอีหลีเนาะ ข้าวโพดออกในดอก เห็นเลขอยู่ เห็นเลขอยู่
หาก่อน
จักเม็ด จักเม็ดนับดู
เรียนหนึ่งเนาะ
หลายโพดเนาะ เอาเรียนหนึ่งบ่ได้แล้ว เอาหมดแล้วคันสินับ แปลกๆ พี่น้อง ไป นับบ่ครบดอกเฮ้ย มันหลาย
22
22 บ่
นี่
ปะไว้หั่นแล้ว อย่าให้มันขาดออก
ปิดบ่
บ่ปิด ปะไว้หั่นแหละ ของแปลกพี่น้อง ของแปลก เบิ่งแน่ หมู่ก็หลายเด้นี่ เต็มอยู่ มีกกเดียวนี่บ่โน่
เฮาบ่ได้ตั๋ว ไปหาเลาะเบิ่งคันบ่เชื่อ
โอ้ เบิ่งแน่ บ่หาแต่เลาะแล้วก็เห็นแล้วคันมันมีนะ เห็นแต่ดอกซุมนี่
ต้นเด้อ
มีกกเดียวในต้น แล้วมัน เออ เดี๋ยวๆ เออ มีกกเดียวในต้น แล้วอยู่ลุ่มก็บ่เป็นอีกเนาะ เออ มันมาเป็นอยู่เทิง อยู่ลุ่มบ่มีเลยนะ
เอ้า เฮ้ย มากิน
เออ
อยู่ลุ่มมี
เออ อยู่ลุ่มบ่มีเด้อลำนี่นะ มันมาเป็นอยู่เทิง อยู่ลุ่มบ่มีผักเลย
โอ้ แปลก แปลก
แปลก แปลก แปลก ของแปลก เกิดมาบ่เคยเห็นเว้ย ของแปลกพี่น้อง ของแปลก แชร์รัวๆ พี่น้อง ให้คนอื่นได้เห็นนำเนาะ ผู้บ่เคยเห็นได้เห็นนำพี่น้อง แชร์รัวๆ เออ นั่นแหละ จั่งว่าเฮาบ่เคยเห็นอีหลี แปลกอีหลี แปลกอีหลี เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
มัดเมี้ยนก่อน
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดออกฝักในดอก ไป แล้วล่ะบ่ ไป ไว้ให้ผู้อื่นมาเห็นนำ ไปเบิ่งน้ำก่อน คลิปนี้ก็สิขอลาเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์รัวๆพี่น้องเอ้ย หมากข้าวโพดออกในดอกเนาะ หม่องกะซุมนี้ก็บ่มีเนาะ แล้วก็ในลำก็บ่มีเลยเด้ ออกดอก ออก มันไม่ออกในดอกเลยกะ ในต้นมันก็บ่มีเลยต้นนั้นน่ะ ไปแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์รัวๆเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี